บทที่ 36 แกหมายถึงคุณน้องทรายใช่ไหมเอก เสียงสมิธกาญจนรัตน์ย้อนถามสหายของเขา น้ำเสียงเมื่อยามที่เอ่ยออกนามของวาริกานั้น นิ่มนวลอ่อนโยนบอกถึงความรู้สึกอันลึกซึ้งที่เขามีต่อเจ้าของนาม ใช่ คุณน้องทรายที่แกเคยบอกกันว่าแกรักเธอตั้งแต่เพิ่งใช้คำนำหน้าว่านางสาวได้ไม่กี่เดือน แต่ความจริงแล้วกันอาจรักเธอตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กหญิงอยู่ก็ได้ สมิธพูดครึ่งเล่นครึ่งจริง เอกรินจึงกล่าวต่อไปว่า แต่ที่ปิดอยู่ก็เพราะกลัวจะได้ชื่อว่าทำให้เด็กใจแตกหรือยังไง ก็คงจะเป็นอย่างนั้นกระมัง เขารับคำด้วยเสียงเคล้าเสียงหัวเราะแสดงให้รู้ถึงอารมณ์อันผ่องใส ว่าแต่แกยังไม่ได้ตอบคำถามของกันเลยว่าเดี๋ยวนี้แกนอกใจเธอเสียแล้วอย่างนั้นหรือ เอกลินทวงถามถึงความรู้สึกของสมิธที่มีต่อวาริกาอันเป็นเหตุให้พาดาอภิรักษ์ภูบาลคอยตะแคงหูฟังอย่างตั้งใจด้วยหัวใจที่เต้นแรงเร็วพร้อมทั้งบังเกิดความปรารถนาประหลาดขึ้นมาวูบหนึ่งคือปรารถนาที่จะได้ยินสมิธตอบสหายของเขาว่าบัดนี้เขาไม่ได้รักวาริกาเพราะวาริกาได้แต่งงานและมีเจ้าของแล้วแต่พาดากลับได้ยินสมิธตอบเอกรินด้วยเสียงหนักแน่นว่า เรื่องอะไรกันจะไปนอกใจคุณน้องทรายในเมื่อกันรักเธอเพียงใดแกก็รู้นี่เอก งั้นขอถามใหม่ว่าเมื่อไหร่แกจะแต่งงาน กันหวังว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่กันคิดก็คงอีกไม่นานนักที่เราจะแต่งงานกัน สมิธตอบอย่างตรีตรองแล้วก็ย้อนถามเอกรินบ้างว่า แล้วแกล่ะเมื่อไหร่จะแต่งงาน คงอีกในราวสัก2 ปีกระมังเพราะคุณพ่อคุณแม่ของวณีต้องการให้คุณวรรณภาพี่สาวของวณีแต่งงานก่อน หากคุณวรรณาไม่ได้แต่งงานแกกับคุณวณีไม่ต้องรอกันอยู่อย่างนี้เหรอ ถ้าไม่เห็นแสงแห่งความหวังเรื่องอะไรกันจะรอนี่เห็นว่าสิ้นปีนี้คู่หมั้นของคุณวรรณาก็จะกลับจากอเมริกาแล้วกันถึงได้ทำเป็นใจเย็น เอกรินตอบด้วยเสียงแจ่มใส ต่อจากนั้นชายหนุ่มทั้งสองก็หัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างคนที่กำลังมีความสุข และเมื่อชายหนุ่มผู้มีนามว่ากวีเข้ามาในร้านอีกคนหนึ่งการทักทายอย่างตื่นเต้นยินดีก็เกิดขึ้นอีกวาระหนึ่งก่อนที่เขาจะพากันออกไปจากร้านนั้น ถึงแม้ว่าบัดนี้ชายหนุ่มทั้งสามจะออกจากร้านขายอาหารและเครื่องดื่มแห่งนั้นครู่ใหญ่แล้ว ภาดาก็ยังคงนั่งดื่มเบียร์และเผาบุหรี่สลับกันอยู่ที่โต๊ะตัวเดิม เบียร์สองขวดทำให้ใบหน้าเข้มคมสันของเขาแดงระเรื่อ ดวงตาทั้งคู่บอกถึงความครุ่นคิดของสมอง และฉายชัดถึงความขุ่นมัวหมองหม่นของจิตใจ หลงคิดว่ายังเป็นเด็กไร้เดียงสา ที่แท้ก็รีรักกับผู้ชายตั้งแต่อายุ 14-15 อยากรู้นักว่าอวินจะรู้บ้างหรือเปล่านะ ว่าลูกสาวเป็นเด็กแก่นแก้ว ใจแตกริรักผู้ชายตั้งแต่ยังไม่เป็นสาว หากเป็นน้องเป็นนุ่ง จะเคี่ยนเสียให้เนื้อแตกไปทั้งตัวทีเดียว ภาดาขุ่นเคือง ค่อนขอดภรรยาในนามของเขาอยู่ในใจ ครั้นแล้วกรามทั้งคู่ก็ต้องขบกันแน่นจนเป็นสันนูน เมื่อน้ำเสียงและถ้อยคำของสมิธที่ตอบโต้เอกรินนั้นยังก้องอยู่ในหูและเกาะแน่นอยู่ในความทรงจำของเขา กันหวังว่าหากทุกอย่างเป็นไปตามที่กันคิดก็คงอีกไม่นานนักที่เราจะแต่งงานกัน จริงสิ คงอีกไม่นานนัก เพราะคนรักของเธอนับคอยนับวันนับเดือนที่จะไปจากวัชรเวทของฉัน วลิกา พี่รู้วันนี้เองว่าเหตุใดเธอจึงยินดีคืนอิสระให้พี่ การที่เธอเองก็ต้องการอิสระนั่นเองทำให้เธอยินดีและเร่งรัด หลังจากที่เบียร์ขวดที่สองหมดลงไปครู่ใหญ่ ภาดาจึงได้จัดแจงชำระเงินและออกไปจากร้านนั้น ด้วยกิริยาท่าทางที่แตกต่างกว่าเมื่อตอนที่เขามาราวฟ้าและดิน ดังนั้นบริกรผู้หนึ่งซึ่งนึกทึ่งในความสง่างามของเขาตั้งแต่วาระแรกที่แลเห็น จึงอดที่จะคิดแปลกใจสงสัยเมื่อมองตามเขาไม่ได้ แปลกแฮะ อีตอนที่แกเข้ามาทีแรกก็ยังดีๆอยู่นี่นา นั่งไปนั่งมาทำท่าเหมือนกับโกรธใครมาก็ไม่รู้ หรือจะเป็นเพราะแกเมาเบียร์เข้าไป เลยหน้าเคร่งเชียว ผ่าสิ เวลาแกมองดูทีไร ใจหายวาบทุกที ดีว่าหน้าแกหล่อแบบพระเอก หากหล่อหากเป็นแบบผู้ร้าย เมื่อกี้ไม่กล้าเข้าไปเก็บเงินเด็ดขาด โฉมพิไลพยายามทำจิตใจของเธอให้เป็นปกติ เมื่อเดินนวยนาดออกมาพบชายหนุ่ม ผู้พาตัวมาเป็นแขกของเธอในเย็นวันนี้ แต่กระนั้นเธอก็อดที่จะหัวใจเต้นแรงไม่ได้ ในเมื่อรู้ว่าผู้ที่เธอจะออกไปเผชิญหน้ากับเขาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ คือบุญเทิดเกิดตรง ผู้ที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยอยู่ในฐานะคนรักของเธอ ส่วนทางด้านหนุ่มผู้เป็นแขกนั้น พอแลเห็นหญิงสาวเจ้าของบ้านก้าวเข้ามาในห้องรับแขก หัวใจของเขาก็เต้นโครมคราม ด้วยความตื่นเต้นยินดี พร้อมกับตะลึงตะลานในความผุดผาดงดงามยิ่งขึ้นของเธอ จนเขาเกือบจะผุดลุกพรวดเข้าไปรับขวัญ หากแต่คิดขึ้นได้ว่าเดี๋ยวนี้เธอไม่ใช่โฉมพิไลของเขา บุญเทิดจึงได้แต่ทอดถอนใจด้วยความเสียดายอาลัยรักในวินาทีต่อมาเมื่อเขาได้ผุดลุกขึ้นยืนรอรับเธอ เชิญคุณนั่งตามสบายเถอะค่ะ หญิงสาวเอ่ยเชื้อเชิญด้วยน้ำเสียงเป็นปกติราวกับบุญเทิดเป็นแขกธรรมดาสามัญทั่วไปไม่เคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอในอดีต ฉะนั้นบุญเทิดจงอดน้อยใจไม่ได้เมื่อทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวเดิมโฉมพิไลเดินเข้ามาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ตรงกันข้ามกับชายหนุ่มแล้วก็พูดขึ้นอีกว่า คุณมีธุระอะไรจะพูดกับฉันก็เริ่มได้เลยค่ะ เพราะฉันมีเวลาไม่มากนัก โฉมพิไล บุญเทิดอุทานชื่อของหญิงสาวที่เขายังรักอยู่ออกมาอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ แต่โฉมพิไลไม่ได้ให้ความ สนใจกับความรู้สึกของเขานักนอกจากจะเตือนซ้ำว่า ยังไงล่ะคะฉันมีเวลาไม่มากนัก โฉมเธอช่างใจดำกับฉันเหลือเกินนะ เขากล่าวตัดพ้อออกมาอย่างเจ็บใจน้อยใจโฉมพิไลเชิดหน้าปลายตามองดูเขาอย่างไม่แยแส แม้บัดนี้บุญเทิดจะถูกรัศมีเงินจับ แลดูเขาสง่าภาคภูมิผิดกับบุญเทิดคนเดิมที่เคยเป็นคนรักของเธอ โฉมพิไลก็ไม่รู้สึกทึ่งและสนใจเขาเท่าใดนักทั้งนี้ก็เพราะความสง่างามตลอดจนเสน่ห์ของภาดาอภิรักษ์ภูบาลอยู่เหนือจิตใจของเธอเกินกว่าที่เธอจะคิดเอื้อเอ็นดูและเห็นใจในความรักภักดีของบุญเทิดที่ยังมีต่อเธออยู่ไม่เปลี่ยนแปลง หากฉันใจดำอย่างที่คุณว่าฉันก็คงไม่ออกมาพบคุณนะสิคะคุณเทิด เธอพูดยิ้มยิ้ม ขณะนี้หัวใจของเธอเป็นปกติที่จะสนทนาโต้ตอบกับนายเกิดตรง เดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียวโฉมพิไล ชายหนุ่มพึมพำพลางมองดูใบหน้างดงามเย้ายวนตลอดจนเรืองร่างอวบอิ่ม ขาวผ่องสะดุดตาสะดุดใจเพศตรงข้ามของโฉมพิไลอย่างสุดแสนเสียดายใครจะได้เป็นเจ้าของดุจเดิม แน่ละค่ะในเมื่อเดี๋ยวนี้ฉันเป็นโฉมพิไลอภิรักษ์ภูบาลไม่ใช่พุดตานทองเธอจีบปากตอบ ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นอภิรักษ์ภูบาลที่ค่อนข้างจะหรูหราโอ่อ่า เขาประชดประชัน เมื่อไหร่คุณจะบอกฉันเสียทีลาบุญเทิดว่าคุณมีธุระอะไรกับฉัน หญิงสาวขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อเอ่ยเตือนเขา2 ปีกว่าแล้วนะที่เราไม่ได้พบกัน โฉมหน้าที่จะให้เวลาแก่ฉันบ้าง ในฐานะที่ครั้งหนึ่งฉันเคยเป็น หากคุณพูดอะไรก้าวร้าวฉันอีกคำเดียว คุณกับฉันจะพบกันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย โฉมพิไลขู่เสียงขึงขัง ใบหน้าของเธอเป็นสีชมพูเข้มเพราะขุ่นเคืองเมื่อรู้ดีว่าบุญเทิดกำลังจะขุดค้นเอาเรื่องในอดีตมาตัดพ้อต่อว่าเธอ คำขู่ของโฉมพิไลศักดิ์สิทธิ์พอใช้สำหรับบุญเทิด ทั้งนี้ก็เพราะเขายังปรารถนาที่จะพาตัวเข้ามาพัวพันกับโฉมพิไลอีกนั่นเอง เขาจึงไม่ยอมทำลายทางเดินของเขาด้วยการเอาเรื่องในอดีตมาพูดให้เธอขุ่นใจแสลงใจ ฉันขอโทษ เขากล่าวขอโทษเสียงแผ่วๆ อย่างสำนึกผิด หญิงสาวจึงใจอ่อนลงนิดหนึ่งและชวนเขาสนทนาขึ้นว่า ฉันได้ข่าวว่าภรรยาของคุณเสีย เมื่อเร็วๆนี้ขอแสดงความเสียใจด้วย ขอบใจ คุณมีลูกกับเขาบ้างหรือเปล่าล่ะบุญเทิด เธอถามอีกไม่มีท่าทีว่าสะเทือนใจแม้แต่น้อย เมื่อเอ่ยถึงหญิงที่เป็นภรรยาของคนรักเก่าอันเป็นเหตุให้บุญเทิดน้อยใจยิ่งนักที่โฉมพิไลไม่มีเยื่อใยต่อเขาแม้แต่น้อยนิด ช่างผิดกับเขาที่ชื่อของพาดาเปรียบเสมือนหนามแหลมคอยทิ่มแทงหัวใจทุกครั้งเมื่อได้ยิน เปล่าเขาปฏิเสธสั้นๆ คงจะเป็นเพราะสุขภาพของเขาไม่ค่อยดีกระมังแต่ก็อีกนั่นแหละ อย่างฉันเนี้ยสมบูรณ์ดีทุกอย่างอยากจะมีกับเขาสักคนก็ยังไม่มีพาดาร่ำร้องอยากได้ลูกออก เธอเอ่ยอ้างสามีด้วยน้ำเสียงอันภาคภูมิ บุญเทิดต้องพยายามกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ก่อนที่จะโต้ตอบว่า คนหนุ่มสาวน่ะอีกหน่อยก็ครานจะมีเสียจนเบื่อแต่เธอไม่กลัวแก่หรือโฉมจึงได้อยากมีลูก ตอนท้าย น้ำเสียงของเขาคล้ายกลับจะเยาะอยู่ในทีเมื่อถาม เรื่องอะไรฉันจะไปกลัวในเมื่อลูกคือพยานรักของฉันกับพาดา เธอหัวเราะเสียงแหลมไปบาดหัวใจเขาอย่างจงใจเมื่อพูดจบลงซึ่งบุญเทิดเองก็ดูเหมือนจะรู้ซึ้งถึงเจตนาของโฉมพิไล ฉะนั้นเขาจึงเต็มไปด้วยความรักและแค้นระคนกันแต่เขาก็ไม่ได้แสดงอากัปกิริยาใดๆออกมาให้ปรากฏ นอกจากจะบอกกับตนเองเป็นเชิงให้คำมั่นสัญญาว่า ฝากไว้ก่อนเถิดโฉมพิไลคิดหรือว่าฉันจะยอมให้เธอหัวเราะเยาะฉันอยู่เช่นนี้ตลอดไป ในเมื่อครั้งหนึ่งเธอเคยถอดหัวใจไว้ให้ฉันแล้ว จริงสิ ฉันเห็นด้วย เขาเปลี่ยนนโยบายใหม่ด้วยการพูดคล้อยตามเธอด้วยกริยาท่าทางที่เป็นปกติพร้อมกับพูดต่อไปว่า ที่ฉันมาวันนี้ก็เพื่อพบโฉมและบอกให้โฉมรู้ว่าเรื่องราวต่างๆในอดีตของเรานั้นฉันจะจัดการฝังเสียโฉมไม่ต้องกลัวว่าคุณพาดาจะล่วงรู้ โอ๊ย เรื่องอะไรฉันจะกลัวในเมื่อพาดาไม่มีวันเชื่อใครนอกจากฉัน เธออวดอ้างด้วยท่าทางพยองทั้งที่หัวใจเต้นระทึกเมื่อได้ยินคำพูดของบุญเทิด เธอจะกลัวหรือไม่กลัวมันก็มีค่าเท่ากัน อ๋อว่าแต่ต่อไปนี้ชมคงไม่รังเกียจนะที่ฉันจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเธอ นายเกิดตรงพูดเสียงสุภาพกริยาอ่อนโยน ไม่รังเกียจหรอกถ้าคุณมีความสุจริตใจต่อฉัน อ๋อแน่นอนฉันมีความสุจริตใจต่อเธอจริงๆโฉมพิไลทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะฉันเคยได้ก่อกรรมไว้ให้เธอมากนั่นเอง เขาพูดอย่างเสียใจในเหตุการณ์ในอดีตโฉมพิไลจึงตัดบทว่า คุณอย่าไปพูดถึงมันเลยฉันลืมมันไปหมดแล้วล่ะ ขอบใจเธอเหลือเกินวันนี้ฉันรบกวนเธอเสียนานเห็นจะต้องกลับเสียที บุญเทิดกล่าวขอบใจพลางขยับกายเล็กน้อยเมื่อกล่าวคำอำลาในประโยคต่อมา และก่อนที่หญิงสาวเจ้าของบ้านจะพูดว่ากระไร เขาก็ได้พูดขึ้นอีกว่า หากฉันว่างฉันจะมาเยี่ยมเธออีกและคิดว่าบางทีอาจจะได้รู้จักคุณพาดาของโฉม คงจะเป็นเช่นนั้นเธอตอบอย่างภาคภูมิพลางขยับกายลุกขึ้นยืนตามแขกหนุ่มและเดินไปส่งเขาที่หน้าบันไดตามมารยาทของเจ้าของบ้าน ดวงตาทั้งคู่ของนางอภิรักษ์ภูบาลนอกกฎหมายฉายประกายตื่นเต้นฉงนฉงายออกมาแวบหนึ่งเมื่อมองเห็นรถยนต์คันยาวเฟื้อยราคากว่าแสนจอดคอยท่าบุญเทิดอยู่ต่อมาพอบุญเทิดพารถคันงามหรูของเขาออกไปจากเขตบ้านของเธอแล้วโฉมพิไลก็ยักไหล่ขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับคิดคำนึงถึงเขาอย่างลำพองใจว่า ถึงจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีสักแค่ไหนอย่างบุญเทิดนี่กระดิกนิ้วเรียกเสียนิดเดียวก็ครั้นจะมาคุกเข่าอยู่ตรงหน้าหากไม่ขัดพาดาแล้วก็จะขอสุนทรภายบุญเทิดอีกสักพัก เสียงนาฬิกาปารีสจากห้องโถงดังกังวานขึ้น11ครั้งบอกเวลา 23 นาฬิกาคุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลเฝ้าผุดลุกผุดนั่งอยู่ในห้องนั้นอย่างหาความสุขไม่ได้ พร้อมคอยตะแคงหูฟังเสียงรถที่จะแล่นเข้ามาในเขตวัชรเวท ทั้งนี้ก็เพราะตั้งแต่เย็นจนป่านนี้ยังไม่มีวี่แววว่าบุตรชายของท่านจะกลับมา ซึ่งท่านและทุกคนในวัชรเวทไม่อาจจะรู้ได้ว่าขณะนี้พาดาไปอยู่ที่ใด ในเมื่อตอนค่ำชมพิไลก็ได้โทรศัพท์มาตามตัวเขาที่นี่ แต่จากนั้นจนบัดนี้เขาก็ไม่ได้ไปพบเธอตามนัดหมาย และเขาก็ยังไม่ได้กลับวัชรเวทเช่นกัน พาดาไปไหน ขณะนี้เขาอยู่ที่ใด นี่คุณชายของแม่ไปอยู่ที่ไหนหนอ มีอะไรเกิดขึ้นแก่คุณชายหรือ คุณหญิงเฝ้าคร่ำครวญถึงบุตรชายของท่าน อย่างห่วงใยทุกร้อน เข็มนาฬิกาค่อยๆหมุนไปอย่างช้าๆ จากวินาทีเป็นนาทีและสู่ชั่วโมง แต่ก็ยังปราศจากวี่แววว่าพาดาจะกลับมา คุณพี่ยังไม่นอนอีกเหรอครับ คุณอำนาจเอ่ยถามคุณหญิงพี่สาว เมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้องโถงแล้วพบว่า ท่านได้นั่งดมยาดมอยู่บนเก้าอี้นวมตัวยาว และมีเยี่ยมกับเอียดคอยพัดวีบีบนวดให้ ยังจ้ะโธ่ใครจะไปนอนลง ในเมื่อจนป่านนี้หลานชายของคุณนาถยังไม่กลับมา ท่านพูดซุ้มเสียงเครือ แต่บางคืนคุณชายเคยกลับดึกกว่านี้นะครับ คุณอำนาจพูดเป็นเชิงค้าน และให้คุณหญิงคลายกังวล ห่วงใยในบุตรชายของท่าน พลางทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้พี่สาว ที่กลับดึกนั่นก็เพราะคุณชายไปหาหนูโฉม อยู่ที่บ้านหนูโฉมนี่จ๊ะ พี่จะไปห่วงทำไม แต่คืนนี้ที่บ้านหนูโฉมคุณชายก็ไม่ได้ไป เมื่อเย็นนี้งานเลิกแล้วก็ไม่ได้กลับมา ไม่รู้ว่าคุณชายเธอไปไหน ผมคิดว่าคงถูกเพื่อนๆฉุดไปทานเลี้ยงที่ไหนสักแห่ง คุณอำนาจคาดคะเน แต่ทุกครั้งคุณชายมักจะบอกให้พี่หรือไม่ก็คุณนาฏและเด็กน้องทรายรู้นะจ๊ะว่าเธอจะไปไหน นี่เธอไม่ได้บอกใครเลย คุณหญิงพูดอย่างไม่เห็นพ้องด้วย อันเป็นเหตุให้น้องชายของท่านลอบถอนใจอย่างอ่อนอกอ่อนใจในการตีตนไปก่อนไข้ หวาดระแวง นึกถึงแต่เหตุร้ายของท่าน จริงอยู่ คุณอำนาจก็ห่วงใยหลานชายของเขาไม่น้อยไปกว่าคุณหญิง แต่เขาก็พยายามปลอบใจตนเองและใช้เหตุผล นี่หากคุณชายไม่กลับมาเราจะทำยังไงกันจ๊ะ คุณหญิงพูดขึ้นอีกเมื่อเห็นนายอำนาจเงียบไป ผมคิดว่าคุณพี่อย่าเพิ่งวิตกอะไรเลยครับ ผมมั่นใจว่าอีกสักครู่คุณชายก็คงกลับมา นายพิพัฒน์ไพศาลตอบอย่างมั่นใจ ทีวีเลิกแล้วเหรอจ๊ะ คุณหญิงเปลี่ยนเรื่องใหม่ ครับ แม่น้องทรายของคุณชายถ้าจะขึ้นนอนแล้วกระมัง ท่านเริ่มผ่านไปถึงวาริกาด้วยอารมณ์อันหงุดหงิดขุ่นมัว ครับผมอุ้มแกขึ้นไปส่งเมื่อครู่นี้เอง เฮ้อป่านนี้คงหลับสบายแล้วกระมังแม่คนดีของคุณชายตัวเองน่ะรักมันหลงมันแต่มันสิไม่สนใจใยดีด้วยหรอกพี่รู้นอกจากมันจะมารยาตบตายั่วยวนให้หลงดูสิใครๆเขาห่วงคุณชายกันทั้งนั้นแต่นางง่อยนี่มันหลับลงโถ หนูโฉมป่านนี้มีนั่งคอยรับโทรศัพท์อยู่หรือเมื่อกี้ก็โทรมาถามปลั่งอีกพี่เลยให้ปลั่งมันคอยเฝ้ารับโทรศัพท์อยู่ คงยังไม่หลับกระมังครับเพราะแกเพิ่งขึ้นไปเมื่อครู่นี้เอง คุณอำนาจช่วยแก้ตัวแทนวาริกาสาเหตุก็เพราะเขารู้ดีว่าเด็กสาวผู้นั้นกังวลห่วงใยในการกลับวัชรเวชผิดเวลาโดยไม่รู้ว่าไปอยู่แห่งหนตำบลใดของพาดาเช่นกัน หากยังไม่หลับก็คงเป็นเพราะเหตุอื่นเห็นจะไม่ใช่เพราะมันห่วงคุณชายของพี่แน่ ท่านไม่ยอมลงความเห็นว่าวาริกานอนไม่หลับเพราะบุตรชายของท่านเป็นต้นเหตุขณะที่คุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลและคุณอำนาจน้องชายของท่านกำลังสนทนากันเรื่องที่เกี่ยวกับพาดานี้ วาริกาก็ได้นั่งแปรงผมอยู่บนเก้าอี้ตัวเล็กหน้าโต๊ะเครื่องแป้งของเธอด้วยกิริยาอันเลื่อนลอย คุณน้องทรายยังไม่นอนอีกเหรอคะ แจ่มถามนายสาวคนสวยของหล่อนอย่างอ่อนหวานเมื่อเข้ามาช่วยแปรงผมอันยาวสลวยให้เธอ ยังจ้ะน้องทรายยังไม่ง่วง พี่เลี้ยงสาวสบตากับคุณน้องทรายทางกระจกพลางเย้าถามเบาๆว่า ยังไม่ง่วงหรือว่าเป็นห่วงคุณชายกันแน่คะ คนอยู่ร่วมชายคาเดียวกันถึงน้องทรายเป็นห่วงก็ไม่เสียหายอะไรนี่ วาริกาเชิดใบหน้าที่เป็นสีชมพูแข่งกับชุดเสื้อนอนที่เธอสวม ขึ้นพูด โธ่เรื่องอะไรจะไปเสียหายคะพี่แจ่มถามดูเท่านั้นเอง แจ่มรีบพูดเสียงอ่อนหวานแล้วก็พูดถึงพาดาต่อไปว่า วันนี้คุณชายเธอหายไปไหนของเธอหนอที่บ้านคุณชมพิไลอะไรนั่นก็ไม่ได้ไป พี่แจ่มเห็นแม่ปลั่งหน้าม้านั่งกอดโทรศัพท์พูดแจ๋วๆอยู่กับนายสาวของเขา เธอไม่ได้บอกกับคุณน้องสายไว้บ้างหรือคะว่าเธอจะไปไหน เด็กสาวส่ายหน้าปฏิเสธพร้อมกับพูดว่า เปล่าคุณชายไม่ได้บอกอะไรกับน้องทรายหรอกน้องทรายเองเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากซักถามอะไรเธอ ระหว่างนั้นยังไม่ทันที่แจ่มจะพูดว่าอะไรทั้งหล่อนและวาริกาต่างก็ได้ยินเสียงรถแล่นเข้าเขตวัชรเวชและต่อจากนั้นอีกไม่กี่นาทีก็มีเสียงปิดประตูรถค่อนข้างดังหลังจากที่เดาได้ว่า รถจอดลงแล้ว พี่แจ่มลองแอบย่องลงไปดูซิคุณชายกลับมาแล้วใช่ไหม วลิกากระซิบกระซาบบอกพี่เลี้ยงของเธอราวกับเกรงว่าจะมีบุคคลที่สามได้ยินน้ำเสียงที่บอกถึงความตื่นเต้นดีใจของเธอเมื่อคิดว่าพาดากลับมาแจ่มยิ้มพยักหน้ารับคำสั่งของนายสาวของหล่อนพลางกระซิบบอกข้างหูเล็กๆนั้นอย่างยั่วเย้าเมื่อส่งแปรงผมคืนให้ ค่ะพี่แจ่มจะแอบย่องไปให้ดูให้ว่าคุณชายกลับมาแล้วใช่ไหมถ้าใช่คุณน้องชายของพี่แจ่มจะได้เลิกแปรงผมเตรียมตัวนอนเสียทีวลิกาคอนพี่เลี้ยงของเธออย่างน่ารักและพอร่างของแจ่มรับประตูห้องไปแล้วเธอก็นั่งแปรงผมรอคอยการกลับมารายงานของแจ่มด้วยใจเต้นระทึกจนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกครู่ใหญ่ ฉะนั้นพอได้ยินเสียงประตูที่เปิดแง้มอยู่ออกวลิกาก็รีบถามออกไปว่า คุณชายกลับมาแล้วใช่ไหมพี่แจ่มจ๋า โอ้ ตอนท้ายเธออุทานออกมาเบาๆเมื่อปรากฏว่าผู้ที่ก้าวเข้ามาในห้องของเธอนั้นไม่ใช่พี่แจ่มหากแต่เป็นบุคคลที่เธอกำลังถามถึงเขา จบบทที่36